ถ้าจะพูดอะไรได้ก็คงต้องส่งเสียงไปถึงอำนาจที่เป็นฝ่ายตุลาการ ควรต้องฟังเสียงเรียกร้องแห่งยุคสมัยนี้ได้แล้ว ฟังเสียงผู้คนที่กำลังตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ศาลอย่างหนักอยู่ในเวลานี้ ควรที่จะต้องทำตามกฎหมาย แล้วก็เคารพหลักการและสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนคนไทย อยากจะเห็นคุณตะวันและคุณแบมได้ต่อสู้เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับคนในยุคเดียวกัน ไปกับคนในรุ่นเดียวกัน แล้วก็ยังอยากเห็นเขามีลมหายใจที่จะได้ร่วมฉลองชัยชนะที่พวกเขากำลังเรียกร้อง ต้องบอกแบบนี้ว่าในช่วงของสภาวะสังคมไทยที่มันเงียบงัน นะคะเราก็รู้สึกได้ว่ามันมีผู้คนนะคะที่ยังมีความหวังกับการต่อสู้เรื่องสิทธิเสรีภาพในครั้งนี้ไปร่วมกันยืนหยุดขังที่หน้าศาลฎีกา เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยเกือบครบ1ปีแล้วนะคะแล้วก็เยาวชน2คนที่ชื่อว่าตะวันและแบมเนี่ยกำลังอดน้ำอดอาหารด้วยหัวใจที่กล้าหาญด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวและมั่นคง พร้อมที่จะเสียสละชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำไปในการที่จะแลกกับสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องขังทางการเมืองทุกคนและนี่คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากในมุมของดิฉันเองที่รู้สึกว่ามันคือมีเยาวชน2คนที่ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้ด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วกล้าพร้อมที่จะเอาอิสรภาพของตัวเองแล้วเอาลมหายใจของตัวเองมาเดิมพันกับการที่ต้องแลกกับสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากไม่ใช่แค่ผู้ต้องขังทางการเมืองที่ถูกคุมขังแต่นี่เขากำลังพูดถึงสิทธิเสรีภาพของทุกคนในประเทศนี้นะสิ่งหนึ่งที่อดที่จะพูดถึงเขาไม่ได้ก็คือนี่แหละเป็นเรื่องของความกล้าหาญและเราก็คงไม่ได้อยากเห็นเยาวชนในสังคมไทยต้องลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้อีกแล้วในช่วงเวลาในอนาคตที่กำลังจะมาถึงสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้และถ้า สามารถที่จะส่งเสียงหรือพูดถึงเรื่องนี้ได้ก็อยากจะส่งเสียงไปถึง กระบวนการยุติธรรมที่ใช้ผ่านศาลตุลาการซึ่งเป็นหนึ่งในอธิปไตยนะคะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยที่เรียกว่าประชาชนใช้ผ่าน3หลัก3เสาหลักก็คือบริหารนิติบัญญัติและตุลาการแต่ตุลาการเนี่ยณวันนี้เนี่ยไม่ได้มีความยึดโยงกับพี่น้องประชาชนไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนใดๆเลยและไม่เรียกว่าทำตัวอยู่เรียกว่าทำตัวลอยอยู่เหนืออำนาจทั้งปวงอำนาจของประชาชนด้วยซ้ำไปและก็ไม่ได้ยินเสียงเรียกร้องแห่งยุคสมัยที่กำลังเรียกร้องอยู่ณวันนี้เลยถ้าจะพูดอะไรได้ก็คงต้องส่งเสียงไปถึงอำนาจที่เป็นฝ่ายตุลาการส่งเสียงไปถึงผู้พิพากษาส่งเสียงไปถึงศาลว่าควรต้องฟังเสียงเรียกร้องแห่งยุคสมัยนี้ได้แล้วค่ะแล้วก็ ฟังเสียงผู้คนที่กำลังก่นด่าเนาะแล้วก็กำลังตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ศาลอย่างหนักอยู่ในเวลานี้ว่าศาลเนี่ยควรที่จะต้องทำตามกฎหมายแล้วก็เคารพหลักการและสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยเคารพกฎหมายเคารพหลักการของหลักการรัฐธรรมนูญณวันนี้ถ้าจะเรียกร้องอะไรกับศาลได้ประโยคเดียวเลยค่ะที่จะเรียกร้องก็คือเรียกร้องให้ศาลทำตามกฎหมายเท่านั้นเอง ถ้าจะมีเสียงที่อยากจะส่งเสียงไปถึงตะวันและแบมได้นะคะแล้วก็ส่งเสียงผ่านสื่อมวลชนถ้าตะวันและแบมยังได้ฟังเสียงนี้อยู่นะคะก็อยากจะบอกตะวันและแบมว่า หัวใจคุณมันกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวและมั่นคงอย่างมากดิฉันขอคารวะกับหัวใจที่เด็ดเดี่ยวนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะเห็นก็คืออยากจะเห็นคนรุ่นพวกเขาอยากจะเห็นคุณตะวันและคุณแบมได้ต่อสู้เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับคนในยุคเดียวกันไปกับคนในรุ่นเดียวกันแล้วก็ยังอยากเห็นเขามีลมหายใจที่จะได้ร่วม ฉลองชัยชนะที่พวกเขากำลังเรียกร้องฉลองชัยชนะไปกับประชาชนด้วยกันนี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะส่งเสียงไปถึงพวกเขาค่ะ